วัสดีท่านผู้ชมวันนี้มาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะมาสอนใช้ mobizen เซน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  กดตรงนี้เพื่อให้ขึ้นตัว M แบบนี้ แล้วตอนแรกมันจะเป็นรูปกล้องแบบนี้เหมือนกัน นั่นแหละกดไปที่รูปกล้องเพื่อเริ่มบันทึก แล้วเวลาจะจบคลิปก็กดตรงนี้ เวลาจะหยุดก็กดตรงนี้ เวลาจะถ่ายภาพหน้าจอก็กดตรงนี้ แล้วบางคนอาจจะถามว่า อืมจะวิดีโอลง YouTube ยังไง อะไรยังไง กดแบบนี้
นะ
กดแชร์ YouTube ตัดวิดีโอทำแบบนี้ เอ้ย กดผิดครับ
อย่าฉี่นะอย่าฉี่กับพี่นะ อย่าฉี่นะ
ต้องเป็นวิดีโอนี้
จับก็เล่าหยุดนะ
หรืออะไรพวกนี้
อยู่ฉี่ อยู่ฉี่เมื่อล้างมือหนักเลย
ตอนนี้ไม่รู้อะไร อันนี้ลบ กดแล้วก็ลบ
กินทำไมอ่ะอยู่
อันนี้ไม่ต้องสน อันนี้ไม่ต้องสน
กินทำไมอ่ะ
วันนี้ขอจบแค่คลิปเพียงเพียงแค่นี้จบ
อยู่นี่
บ๊ายบาย อย่าลืมกดซับ
อยู่นี่
กดไลค์ กดแชร์ จบ